พาน้องใหม่มาดูแก๊สก้อน ครับใช้น้ำดับไม่ได้นะครับ ต้องใช้สายแห้งนะครับในการกบ ดูนะครับ ยิ่งใช้น้ำยิ่งโดนยิ่งลุกนะครับ ไฟสีฟ้าฟ้า นี่คือการดับแก๊สก้อนนะครับ นะ ต้องใส่หน้ากากด้วยนะ
ถึงเมื่อวานบอก
วิธีการคือใช้ทรายแห้งนะครับดู ผมจะให้ดู นี่คือไอของมันนะไอของแก๊สก้อนที่มันขึ้นมานะครับ
อ๋อเต๋จะเททีเดียวเลยใช่ป่ะแล้วก็เกี่ยวใช่ไหม
เข้าหน้าไอ้สัส จอใหม่ดิมีเล็กกัน
ฮะ สะดุดล้มปักใจฮาเลย
อันนี้เท้าไฟครับ เงียบยังเงียบยัง นี่ไงเนี่ยควันยังออกอยู่เลย เออ เอาแผ่นนั้นออกดิ